เป็นคนที่นุ่มนวลมากนะคะคุยกันบางทีเนี่ยมีรู้สึกว่า มีกำลังคุยกับผู้บริหารสูงสุดของบริษัทใดสักบริษัทหนึ่งเพราะเขาสุภาพแล้วก็คือไม่เหมือนบุคลิกไม่เหมือนเด็กนักเรียนทั่วไปนะก็ทำให้ความเครียดตรงนั้นของมิเนี่ยหายไปได้ในบางส่วนแล้วก็ เรื่อยๆมาจนตอนนี้ก็รู้สึกว่า เป็นห่วงว่า วันที่แสดงเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะแต่ก็ ไม่เป็นไรแล้วล่ะ สุดท้ายแล้วมีคิดว่าทุกคนทำดีที่สุดแล้วอะนะทีนี้ในส่วนของหันไปดูคำถามก่อนนะจำไม่ได้ ประทับใจอะไรมากที่สุดในละครเวทีปีนี้ อันนี้เอาแบบไม่เป็นกันเองใช่ไหมมิกใช่ไหมก็ ประทับใจเหรอคะคงประทับใจทีมงานละกันประทับใจ หลายๆคนที่ไม่คิดว่าจะมาทำกิจกรรม แบบนี้นะคะเห็นเป็นเด็กเรียนเด็กเนิร์ดใส่แว่นหนาๆกันก็ ยังมองภาพไม่ออกว่าเอ้ยละครปีนี้เราเรียนหรือเปล่าแต่ปรากฏว่าก็ดีนะ เท่าที่มีดูซ้อมนะคะแม้ว่าอาจจะไม่ได้เข้าไปลงลึกในเรื่องของตัวบทละครสักเท่าไหร่สำหรับปีนี้นะคะเพราะว่ารู้สึกว่า ในเรื่องของการบริหารจัดการในปีนี้ยากกว่าเมื่อ2 ปีที่แล้ว ด้วยปัญหาเศรษฐกิจด้วยอะไรหลายๆอย่างทำให้เรารู้สึกว่า เราประสานงานกับองค์กรภายนอกยากมากนะคะแต่ก็ทุกอย่างมันก็ผ่านพ้นมาด้วยดี ประทับใจตัวเด็ก แล้วก็ผู้ร่วมงานทุกคนนะคะ โดยเฉพาะ ทีมที่ได้มีการทำงานใกล้ชิดแล้วก็รวมถึงนักแสดงบางคนด้วยนะ ตะวันเป็น นักแสดงอีกคนหนึ่งที่มีรู้สึกโอ้โห เขาก็ มี character แล้วมีอะไรที่เป็นตะวันจริงๆอ่ะนะคะช่าง เป็น บทกวีเจ้าบทเจ้ากลอนอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยนะก็รู้สึกว่ามันเหมาะกับตะวันดีนะตะวันก็ทำได้ดีนะคะขอบคุณคุณจุ๊บนะคะคุณจุ๊บน่ารักอย่างนี้เสมอเลยแล้วก็ ต้องบอกว่าคุณจุ๊บเป็นคนที่มีความอดทนสูงมากสูงจนบางทีมีต้องกลับไปนั่งทบทวนมีแล้วอะว่ามีเป็นครูที่ยังมีความอดทนน้อยกว่าคุณจุ๊บมากเลยนะคะแล้วก็ หลายๆอย่างที่คุณจุ๊บให้กับโรงเรียนเราให้กับเด็กของเราเราประทับใจมากแล้วก็ขอบคุณในความ มีน้ำใจของคุณจุ๊บนะคะหวังว่า แม้ว่าในโอกาสข้างหน้าละครที่จะเกิดขึ้นจะเล็กใจใหญ่จะอะไรก็แล้วแต่นะคะถ้ามันเกี่ยวข้องกับเรื่องของดราม่าก็อยากจะ ขอนะคะขอประสานกับคุณจุ๊บอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าคุณจุ๊บจะเบื่อนะใคร ปิง แม่บ้านทหารบกนะคะมีก็ขอบคุณคุณอีกคนนึงเหมือนกันที่ เป็นคนที่ ทำนั่นทำนี่ทำนู่นมีเซอร์ไพรส์ตลอดเวลา งานเลี้ยงไม่มีวันเลิกลาจริงๆตราบใดที่คนนี้ยังอยู่นะ หมูนี่คือใคร พี่หมูคือใครอ่ะ
พี่หมูครับ
พี่หมูคือใครอ่ะก็ใช่พี่กิมปะล่ะ
ไม่ใช่คนละคนกันครับ
พี่หมูคือใคร
ก็พี่หมูอะ
อ๋อ สุชน ไม่ถนัดนะคะอ๋อเรียกพี่สุชนว่าพี่หมูใช่ไหมโอเคสมตัวดีมิตรอ้อนะคะโอ้ยมิตรอ้อคงเกินคำบรรยายแล้วล่ะเรา มองตาเราก็คงรู้ใจอะนะคะว่ามิตร คิดอะไรยังไงนะคะก็ขอบคุณที่ปีนี้เหนื่อยมากกว่าเราอีกนะเราก็ คิดว่าอ้อก็เป็น ทั้งเพื่อน แล้วก็เป็นทั้งคนร่วมงานที่ ดีที่สุดที่เราคิดว่าถ้า ไม่มีอ้อนะคะอะไรหลายๆอย่างมันก็คงไม่สำเร็จลุล่วงไปได้ขนาดนี้นะคะคงก็ขอโทษด้วยถ้าในปีนี้แบ่งเบาภาระอ้อไม่เหมือนกับปีก่อนๆนู้นนะคะแต่ก็คิดว่าอ้อคงรู้แหละว่ามันเป็นเพราะอะไร นะคะก็อยากให้อ้อสู้ๆกับทุกเรื่องนะคะเด็กเขาก็ สนิทสนมกับอ้อดีแล้วก็รักอ้อให้ความเป็นกันเองกับอ้อ ก็อยากให้อ้อ มีความสุขกับการทำงานตรงนี้นะคะไม่ว่าอนาคตจะมีเราอยู่หรือไม่ก็ตามไปพี่แอม หรือคุณแอมนะคะ ตรงนี้ก็ขอบคุณคุณแอมอีกครั้งนะคะที่ครั้งนี้เป็นครั้งที่ได้เจอหน้าเจอตากันสักทีหนึ่งหลังจากที่มิตรได้คุยกับคุณแอมทางโทรศัพท์แล้วก็รู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้มีพลังมากมายเลยในการที่จะ ถ่ายทอดความรู้เกี่ยวกับละครนะคะตั้งแต่ครั้งแรกเลยนะที่โทรศัพท์ไปหาแล้วรู้เลยแล้วมั่นใจเลยว่า เราเลือกกลุ่มที่เราติดต่อไปเนี่ยไม่ผิดนะคะหน้ากับเปลือยเป็นทีมงานที่น่ารักแล้วก็ เสมอต้นเสมอปลายนะคะแล้วก็ให้ความช่วยเหลืออย่างเต็มที่เต็มกำลัง เต็มมีสปิริตมากนะคะแล้วบุ๋มก็เชื่อมั่นว่า ในสิ่งที่คุณแอมได้ให้กับโรงเรียนอัสสัมชัญนะคะทางผู้ใหญ่เองหรือทางนักเรียนเองเนี่ยก็รับทราบซาบซึ้งขอบคุณนะคะในความ หวังดีแล้วก็ ความช่วยเหลือทุกอย่างเลย ต่อไปกิมนะคะกิมก็ ขอบคุณกิมที่เข้ามา เป็น backup ที่ดีอีกคนหนึ่งให้กับทางฝ่ายการแสดงนะคะ กิมก็ยังคงเป็น นักเรียนที่มี character ที่ชัดเจนตั้งแต่สมัยยังเรียนอยู่ยันปัจจุบันนี้นะคะ character ที่มิตรเห็นชัดๆนะคะในมุมหนึ่งของกิมก็คือมีความเป็นผู้ใหญ่ มีความเป็นผู้นำแล้วก็ ตั้งใจมากนะคะ ก็อยากจะฝากกิมไว้ว่าอะไรที่เราเคยคุยกันไว้นอกรอบนะคะแม้ว่าจะคุยส่วนหรือจะคุยกับ เพื่อนเพื่อนที่มีเพื่อนๆอยู่ด้วยนะคะมีก็หวังว่ากิมจะ เข้าใจแล้วก็เอาไปใช้ ทั้ง ในการร่วมงานกับภายในโรงเรียนแล้วก็บุคคลภายนอกด้วยมันจะเป็นสิ่งที่ดีแล้วจะเป็นเสน่ห์ของกิมต่อไปนะจ๊ะ ก่อนจะไปถึงพวกฝ่ายการแสดงต่างๆนะคะมิตรขอขอบคุณอีกหลายๆฝ่ายดีกว่าที่มาหลังๆนะคะ ภูผา ไว้ จิมมี่นะคะ ใครอีกอัดนะคะอีก มิตรขอขอบคุณอีกหลายๆฝ่ายดีกว่าที่มาหลังๆนะคะ ภูผา ไว้ จิมมี่นะคะ ใครอีกอัดนะคะอีก เชน อีกหลายๆคนเลยที่ กลับมาเห็นหน้าเห็นตากันอีกครั้งทั้งเต็มใจบ้างไม่เต็มใจบ้างนะคะก็ไม่เป็นไร ถือว่า เรามาร่วม ช่วยแล้วก็มาสร้างสีสันให้กับโรงเรียนอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็ มาทำในสิ่งที่คุณก็ได้ไป ฝึกปรือฝีมือคุณ จากข้างนอกแล้วก็กลับมาทำให้มันเยอะขึ้นเต็มขึ้นในโรงเรียนเรานะคะเขาจะได้เห็นว่าเด็กอัสสัมชัญเวลาจบออกไปแล้วแล้วก็ได้ไปเรียนรู้อะไรที่คุณถนัดให้มันลึกซึ้งขึ้น คุณเก่งจริงหรือเปล่านะคะเขาก็จะได้พิสูจน์คุณก็ครั้งนี้แหละนะอันนี้ก็คิดว่าทุกคนก็คง ซึมซับได้ว่าเด็กเราเก่งจริงๆ ขอบคุณตากล้องข้างหลังด้วยนะมิกนะครับทำงานมันก็มีทั้ง อุปสรรคแล้วก็มันก็มีทั้งความสำเร็จนะคะก็ ให้อุปสรรคเป็นบทเรียนในการสอนเรานะคะเราจะได้เป็นผู้ใหญ่ที่ดีในอนาคตความสำเร็จก็ให้เป็นกำลังใจก็แล้วกันนะคะเราจะได้มีความสุขกับการทำงานเสมอๆครับ
ครับ
สู้ๆนักเรียนทุกคน เย้
ก็รู้สึกว่าศักยภาพของนักเรียนน่าจะทำงานได้สำเร็จแล้วก็ไม่น้อยหน้าที่อื่นสถาบันอื่น เพราะเด็กๆมีความสามารถเฉพาะตัวที่เก่งมาก แต่เราควรจะฝึกอีกอย่างหนึ่งก็คือความสามัคคีแล้วก็ทำงานเป็นหมู่คณะ